สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูแคคตัสที่ดอกเขาไม่ยอมบานนะคะ แล้วก็เพราะว่าเพราะว่าเอ่อฝนตกนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ฟ้าครึ้มตลอดทั้งวัน แล้วก็ดอกเขาไม่บานนะคะ เราสามารถผสมเกสรได้ไหมนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่เอ่อสอบถามเข้ามาว่าถ้าดอกแคคตัสของเราเนี่ยไม่บานเราสามารถผสมเกสรได้ไหมนะคะคำตอบก็คือเราสามารถที่จะผสมเกสรได้นะ หรือว่าบางคนที่ สมมุติว่าไปทำงานกลับมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แคคตัสหุบหมดแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะผสมเกสรได้เช่นกันนะคะ แคคตัสบางสายพันธุ์อย่างพวกโรบิเวียอิชินอฟเนี่ยบางทีเขาอาจจะเหี่ยว แต่ว่าเกสรเขายังดีอยู่ เราก็สามารถที่จะผสมเกสรได้เช่นกันนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาผสมเกสรเนาะ ลองผสมเกสรด้วยวิธีที่มุมเกษตรจะใช้ต่อไปนี้นะคะ หรือว่าใครที่จะผสมเกสรพวกยิมโนอะไรเงี้ย ยิมโนบันเดียนัมหรือว่ายิมโนคาไลเซียมทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ พวกที่เขาบานหลายวันเนี่ยเราสามารถที่จะตัดดอกผสมเกสรได้ง่ายมากนะคะ โอกาสติดจะเยอะมากๆนะคะ อย่างของมุมเกษตรนี้เนี่ยจริงๆถ้ารอวันพรุ่งนี้ก็ได้ แต่ว่าสองต้นข้างๆนี้ค่ะเขาบานวันที่สามแล้ว วันนี้วันที่สามแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรค่อนข้างที่จะกังวลนะคะ ว่าพรุ่งนี้เขาจะยังบานอยู่ไหม ถ้าเขาไม่บานเนี่ยก็คืออดอกนี้เมื่อวานมุมเกษตรผสมไปแล้วนะคะ แต่ดอกนี้เนี่ยเขาบานวันแรกนะคะ ถ้าเราไม่ผสมก็คือ เอ่อโอกาสที่สมมุติว่าพรุ่งนี้ไอ้สองสองต้นเนี้ยเขาไม่บานแล้วเนี่ยก็คือเราจะไม่มีเกสรมาผสมนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็จะคีบเกสรของ อีกต้นหนึ่งนะคะมาใส่เลยนะคะ เพื่อกันเอาไว้นะคะว่าถ้าพรุ่งนี้เขาไม่บานเราก็ผสมไปแล้วเนาะโอกาสติดก็จะเยอะนะคะ ถ้าเกิดเราไม่อยากตัดดอกเราก็คลี่ดอกเขามาแล้วก็ ผสมลงไปแบบนี้เลยนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเขาเขาไม่บานก็จริง แต่ว่าเขาก็แย้มแย้มแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะยื่นฟอร์เซปเข้าไปผสมได้นะคะ แต่ในกรณีที่อย่างพวกยิมโนหรือว่าโลบิเวียที่เขาหุบไปแล้วเนี่ย ถ้าเราคลี่แบบนี้ไม่ได้เราก็เออเราก็ต้อง เดี๋ยวนะขอขยับนิดนึง เราก็ต้องทำการตัดดอกนะคะ วิธีการตัดดอกก็คือเราตัด แบบนี้เลยนะคะ ตัดดอกเขาออกมาแบบนี้เลยนะคะ เราจะเห็นเกสรตัวเมียของเขาชัดเจนนะคะ ในกรณีที่เขาไม่แย้มแบบนี้ อย่างต้นนี้เขาแย้มแบบนี้เราสามารถเห็นได้ชัดเจน แล้วก็เขาเพิ่งบานวันแรก เรารู้สึกเสียดายอะไรเงี้ย เราก็รอ เราก็แค่เอ่อ เอาฟอร์เซปยื่นลงไปก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาหุบแบบนี้แล้วเราไม่สามารถที่จะยื่นฟอร์เซปลงไปได้นะคะ เราก็ต้องตัดดอกเขานะคะ เราจะได้เห็นเกสรตัวเมียเขาชัดเจนนะคะ ต้นนี้เขาบานวันที่สามแล้วนะคะ เขาเกสรตัวเมียเขาเสียหายแล้วนะ แต่ว่าเกสรตัวผู้ของเขาเนี่ยยังดีอยู่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือเกสรตัวผู้เขายังมีฝุ่นเกสรที่สมบูรณ์อยู่ เราสามารถที่จะใช้ผสมได้นะคะ หรือว่าใครที่ เอ่อ ถ้าสมมุติว่ามี แคคตัสที่เขาบานไม่พร้อมกันนะคะ วันนี้เขาบานแต่อีกดอกนึงเนี่ยไปบานวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นแคคตัสที่เขาบานวันเดียวอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะเก็บเกสรเขาไว้ผสมได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่อยากจะ ถ้าใครที่ไม่อยากจะเอ่อ ไม่มีเวลานะคะ ไม่มีเวลาที่จะเก็บเกสรเขาใส่ถุงหรือว่าใส่หลอดเนี่ย เราสามารถที่จะเด็ด คือตัดดอกเขาแล้วก็แบบนี้ค่ะ แล้วก็วางเอาไว้แบบนี้ได้นะคะก็เราไม่ต้องให้เขาโดนน้ำหรือว่าอะไร ก็คือถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนก็คือเขาก็จะแห้งไป แต่ว่าเกสรเขายังดีอยู่นะคะ แต่ถ้าช่วงฤดูฝนเนี่ยโอกาสที่เขาจะเน่าก็เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงฤดูฝนเนี่ยแนะนำให้เราเอ่อเก็บฝุ่นเกสรของเขาก็พอนะคะ เราจะวางไว้แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าความชื้นสูงจะทำให้เขาเน่า แล้วก็เกสรของเราก็จะเสียไปเลยนะคะ เนี่ยใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ คีบเกสรเอาไปใส่นะคะ แบบนี้ก็ได้นะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะผสมเกสรแบบไม่ตัด ไม่ไม่ตัดดอกนะคะ แต่ถ้า แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ เขาเรียกว่า ถ้าเกิดว่า ถึงเวลาที่แคคตัสของเราเนี่ยดอกเขาฝ่อแล้วเหี่ยวแล้วอะไรเงี้ย เราจำเป็นที่จะต้องมาตัดดอกเขาทิ้งนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยดอกของเราเนี่ย จะจะทำคือความชื้นสูงจะทำให้ดอกกลีบดอกของแคคตัสของเราเนี่ยเน่านะคะ เมื่อเขาเน่าเนี่ยจะทำให้เขาเป็นเชื้อราแล้วก็ลามไปที่ต้นนะคะ ทำให้ต้นเน่าได้นะคะ ที่ที่สวนมุมเกษตรก็มีหลายต้นที่เขาเน่าด้วยสาเหตุนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ พยายามเอ่อถ้าเราผสมเกสรแบบไม่ตัดดอกก็คือเมื่อไหร่ที่ดอกของของเราเหี่ยวแห้งไปนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องมาตัดดอกเขาทิ้งไปนะคะ มุมเกษตรคงผสมเกสรไม่ผิดฝั่งนะ จำไม่ได้ว่าดอกไหนเป็นดอกที่เมื่อวานเขาบานนะคะ ดูที่เกสรตัวเมียเอาแล้วกัน ดอกนี้ค่อนข้างช้ำนะคะ พวกลูกแมวเนี่ยเขาบานได้ สามถึงห้า วันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาบานปุ๊บเนี่ยให้เราเอาเขาเข้าร่มนะคะ เอาเขาเข้าร่มก็คือเขาไม่โดนแดดเต็มๆ เขาจะบานหลายวันนะคะ คือกลีบดอกเขาจะไม่ช้ำเสียหายนะ แต่ถ้าใครที่เอาไว้แดดแรงๆเนี่ยคือถึงแม้เขาจะเป็นแคคตัสที่บานได้หลายวันก็จริงนะคะ ทำให้กลีบดอกของเขาเสียหาย โอกาสที่เขาจะบานได้แค่วันเดียวสองวันก็จะเยอะขึ้นนะคะเนาะ เนี่ยลูกแมวพวกนี้นะคะ จะมีบางตัวที่เขาบานหลายวันนะคะ บางตัวก็บานแค่ไม่กี่วันนะคะ แล้วก็มีบางตัวที่รอบดอกเขามาไว บางตัวรอบดอกเขาก็มาช้านะคะ เราต้องคอยสังเกตแล้วก็จดจำเอาเองนะคะ ว่าแคคตัสต้นไหนของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ บางทีสายพันธุ์เดียวกันหรือว่าต้นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเอ่อเขาเรียกว่าถ้าเราเอาไปกราฟหรือไปอะไรเงี้ย ความแตกต่างก็จะเกิดขึ้นนะคะ เราต้องศึกษาสังเกตดูนะคะ บางต้นนะคะ ดอกเขาก็เขาเรียกว่าดอกดกนะคะ บางต้นก็ดอกก็ไม่ดก แต่ว่าหน่ออาจจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องศึกษาดูนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาผสมเกสรแคคตัสใน วันที่ฟ้าไม่เปิดนะคะ แล้วก็แคคตัสของเราเนี่ยดอกเขาบานไม่สุดนะคะ เราสามารถที่จะผสมเกสรได้ด้วยวิธีนี้นะคะ ไม่เฉพาะลูกแมวนะ ทุกสายพันธุ์สามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของเมมลูกแมว แล้วก็พามาผสมเกสรในกรณีที่ฟ้าไม่เปิดแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามหรือว่าคอมเมนต์แนะนำกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ